เมื่อเรื่องของเอวาจบลงทีมแฟลชก็ต้องเจอปัญหาใหม่เพราะในช่วงนี้มักเกิดปัญหาแผ่นดินไหวเป็นระยะระยะวันรุ่งขึ้นทีมแฟลชก็ออกช่วยเหลือชุมชนซ่อมแซมสิ่งต่างๆที่เอวาเคยทำลายและแบรี่ก็ได้ให้คำมั่นสัญญาต่อชาวเมืองภัยครั้งนี้เขาอาจจะรับมือได้ยากลำบากทำให้เกิดความเสียหายมากมายแต่เขาเองจะชดเชยและจะปกป้องเมืองนี้ให้ดีที่สุด ทางเคทลินหลังจากที่ต่อสู้กับเอวามาอย่างยาวนานทำให้เธอมีอาการปวดหัวเป็นระยะระยะซิสโก้ได้ทำการสแกนสมองของเธอและฟรอสแต่กลับไม่พบความผิดปกติใดๆและในคืนหนึ่งแบรี่ก็ได้ออกปราบปรามวายร้ายตามปกติจู่ๆแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรงและปรากฏเมตาฮิวแมนขนาดยักษ์เมตาคนนี้ได้เข้าจู่โจมแบรี่และด้วยขนาดที่ใหญ่การต่อสู้ครั้งนี้แบรี่จึงพ่ายแพ้ไป แต่ในค่ำคืนนี้เมตาคนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวที่ทำให้ทีมแฟลชประหลาดใจเพราะตอนนี้ทางเคทลินและฟรอสร่างของพวกเธอนั้นได้ถูกแยกออกมาเป็นคนละคนหลังจากที่พวกเธอถูกปืนของเอวายิงเข้าร่างในปืนนั้นมีชิปกระจกสะท้อนแสงมีอนุภาคที่ทำให้ร่างของทั้งคู่บีบไคโอฟรอสจึงแบ่งตัวออกมาเพื่อสร้างร่างใหม่ในการดำรงอยู่รอดเคทลินนั้นอยากให้ฟรอสกลับมาอยู่ในร่างเดียวกันต่างจากฟรอสที่อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองพวกเธอจึงเกิดการทะเลาะกันแต่ทั้งคู่ก็ลองปรับความเข้าใจกันเพราะเคทลินนั้นยังอยากมีฟรอสเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในร่างเดียวกันหรือไม่พวกเธอจึงตัดสินใจใช้ชีวิตกันคนละร่างนับแต่นั้น ทางด้านของซีซิลพลังจิตของเธอนั้นถูกใครบางคนรบกวนจนทำเธอให้รู้สึกหวาดกลัวถึงก้นบึ้งของจิตใจเธอได้ไปปรึกษาทีมแฟลชถึงเรื่องแปลกๆนี้ ระหว่างนั้นก็ได้มีการปล้นกันเกิดขึ้นแบรี่จึงได้ออกไปและได้เจอกับเมตาฮิวแมนคนหนึ่งที่มีพลังในการเล่นเกี่ยวกับจิตใจและดึงความกลัวของคนคนนั้นออกมาแบรี่ได้ถูกพลังนี้จนเห็นภาพความกลัวในจิตใจของเขานั่นคือสปีดเตอร์คู่ปรับของเขาแต่ทีมแฟลชก็ได้เข้าช่วยเหลือได้ทันและตอนนี้พวกเขามั่นใจแล้วว่าชายคนนี้คือคนเดียวกันกับที่เล่นงานซีซิลเมื่อคืน และพบค่าไอโซโทปในตัวของชายคนนี้ และทีมแฟลชก็ได้ตั้งชื่อเขาว่าไซส์มาจากคำว่าไซโคการเล่นงานเกี่ยวกับจิตใจและยังตั้งชื่อให้กับเมตาฮิวแมนคนยักษ์ก่อนหน้านี้ว่าฟูเอซ่าทั้งคู่มีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันนั่นคือพบค่าไอโซโทปพลังงานชนิดใหม่ที่ทีมแฟลชเพิ่งเคยพบ ไม่นานจากนั้นสตาร์แลบก็ได้ตรวจพบสัญญาณไอโซโทปที่กำลังมุ่งหน้ามายังสตาร์แลบจนเกิดสายฟ้าหลากสีและมีร่างของใครบางคนตกลงมาและร่างที่ว่าก็คือสปีดฟอร์ส เธอถูกอนุภาคไอโซโทปโจมตีจนเข้ามาสู่อาการโคม่าทางไซส์ก็ได้ออกอาละวาดอีกครั้งและครั้งนี้ทีมแฟลชก็เข้าต่อกรกับเขาโดยที่มีอุปกรณ์ป้องกันพลังจิตแต่ก็ไม่อาจต้านทานพลังของเขาได้จนเห็นภาพหลอนไปตามๆกันและไซส์ก็ได้ขยายขอบเขตพลังความกลัวไปทั่วเมืองแบรี่จึงให้ซีซิลใช้พลังของเธอส่งคลื่นลบล้างพลังโดยใช้เก้าอี้ของดีโวใช้พลังแห่งความกล้าหาญของแบรี่จนนำทางทุกคนสามารถชนะไซส์ได้ วันรุ่งขึ้นได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างเมืองคริสตินเครเมอร์เข้ามาทำคดีในเซ็นทรัลซิตี้เธอจึงมาขออนุญาตโจในการจับตัวของคิลเลอร์ฟรอส เพราะในอดีตนั้นฟรอสเคยก่อเหตุเอาไว้หลายครั้ง ทางด้านสตาร์แลบสปีดฟอร์สได้ฟื้นจากอาการโคม่าแล้วทำให้พลังของแบรี่นั้นไม่เสถียรจนต้องเก็บตัวในห้องรักษาความเร็วสปีดฟอร์สเล่าว่าคนที่เล่นงานเธอคือฟูเอซ่าและไซพวกเขานั้นมีพลังที่ไม่ต่างจากเธอเลยสปีดฟอร์สนั้นได้ตายลงในซีซั่นที่ 6 หลังจากที่ทีมแฟลชได้ทำการดึงสปีดฟอร์สในตัวของไอริสให้กับแบรี่ นั่นทำให้เธอเกิดใหม่แต่มันมาพร้อมกับพลังงานรูปแบบอื่นๆที่จ้องจะกินพลังงานของเธอทีมแฟลชจึงได้ร่วมมือกันในการปกป้องสปีดฟอร์สโดยการตามหาคนที่มีอนุภาคไอโซโทปอื่นๆ ก่อนที่พวกเขาเหล่านั้นจะมากำจัดสปีดฟอร์สซิสโก้และเชสเตอร์จึงได้ออกทำหน้าที่นี้ตามชานเมืองและพวกเขาก็ได้เจอกับเหตุการณ์ผิดปกติมีอนุภาคบางอย่างได้ปกคลุมไปทั่วเมืองแห่งนี้โดยที่สิ่งรอบตัวนั้นกลายเป็นยุค 90 พวกเขาไม่สามารถออกจากโดมแห่งนี้ได้และก็ไม่สามารถติดต่อกับคนโลกภายนอกได้มีเพียงเครื่องตรวจสอบไอโซโทปเท่านั้นที่ยังใช้การได้และตอนนี้พวกเขาคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้อาจจะต้องเป็นฝีมือกับคนที่มีพลังไอโซโทปคนใหม่ และได้ออกตามหาและเข้าใกล้พลังงานนี้มากขึ้นแต่ทุกอย่างกลับถูกรีเซ็ต จนต้องเริ่มกันใหม่ แต่ตอนนี้พวกเขามีปัญหาใหม่เครื่องตรวจสอบไอโซโทปนั้นเกิดความเสียหายระหว่างการถูกรีเซ็ตทำให้ทั้งคู่ต้องตามหาตัวแปลงพลังงานในยุคนี้และตัวแปลงที่ว่าก็ได้ถูกซื้อไปก่อนหน้าพวกเขาและคนที่ซื้อไปนั่นคือพ่อของเชสเตอร์ในวัยหนุ่ม เชสเตอร์มีอดีตที่ไม่น่าจดจำเกี่ยวกับพ่อพ่อที่ไม่เคยมีเวลาให้ครอบครัวเพราะบ้างาน และในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่พ่อของเขาจะต้องตายด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เชสลำบากใจที่จะไปเจอหน้าเขาแต่เพื่อออกจากช่วงเวลานี้ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและเข้าใจในตัวพ่อของเขามากขึ้นและซ่อมเครื่องตรวจสอบไอโซโทปจนสำเร็จแต่ก็ยังไม่ทันได้ใช้เครื่อง คนที่มีพลัง Isotope Force ก็ได้ปรากฏตัวดีลอนผู้มีความฝังใจกับอดีตทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตในช่วงเวลานี้ด้วยพลังที่เขามีทำให้เขากลายเป็นคนเสียสติและใช้พลังสร้างโดมขังผู้คนเอาไว้ในยุค 90 และด้วยคำพูดของเจสเตอร์ทำให้เขานั้นคิดอะไรบางอย่างแต่ไม่ใช่ในทางที่ดีแต่ได้วาร์ปหายไปทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมทางสตาร์แล็บพลังของแบร์รี่กลับมาเสถียรแล้วพวกเขาได้ประชุมกันถึงเรื่องคนเหล่านี้ว่าอันตรายมากแค่ไหนมันต่างจากเมตาฮิวแมนปกติเพราะคนเหล่านี้มีพลังขั้วตรงข้ามกับ Speed Force ดีลอนคือพลัง Steel Force ฟูเอซ่าคือ Strength Force และไซคือ Chase Force แม้ในตอนนี้พลังของแบร์รี่ที่คิดว่าเสถียรแล้วแต่ทว่ามันก็ยังไม่เสถียรเต็มที่ Speed Force คิดว่าคงเป็นการดีหากเธอคอยอยู่ใกล้ๆแบร์รี่เพื่อเพิ่มพลังแต่เขาไม่คิดอย่างนั้นและรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมากที่จะมีแหล่งพลังงานของตัวเองคอยเดินตามทางทีมแฟลชคนอื่นตอนนี้กรมตำรวจได้อนุญาตให้คริสตินเคเมอร์ออกหมายจับตัวฟรอสอย่างเป็นทางการซีซิลจึงอาสาเป็นทนายส่วนตัวของฟรอสและทีมแฟลชก็ให้เธอกบดานในสตาร์แลบเพียงเท่านั้นแต่ในช่วงนี้ดันมีการก่อเหตุอาชญากรรมและในพื้นที่เกิดเหตุนั้นเต็มไปด้วยน้ำแข็งทำให้คริสตินมั่นใจเป็นอย่างมากว่าเป็นฝีมือของคิลเลอร์ฟรอสทีมแฟลชพยายามแก้ตัวว่าไม่ใช่ทั้งผลึกน้ำแข็งที่แตกต่างกันแต่คริสตินไม่ฟังอะไรทั้งนั้นพวกเขาจึงทำอะไรไม่ได้คริสตินได้ออกข่าวว่าหากใครสามารถจับตัวคิลเลอร์ฟรอสได้ทางกรมตำรวจยินดีที่จะจ่าย 100,000 ดอลลาร์ ทำให้ผู้คนต่างพากันเข้ามาเพื่อจัดการเธอแต่เธอก็ได้การช่วยเหลือโดยบาร์เทนเดอร์หนุ่มมีชื่อว่ามาร์คและดูเหมือนฟรอสจะถูกใจเขาเป็นพิเศษฟรอสได้ออกตามหาเมตาฮิวแมนคนที่ก่อเหตุอาชญากรรมน้ำแข็งเพื่อหวังว่าจะลบมลทินให้กับตัวเองแต่พอเธอยิ่งสืบทำให้ทุกอย่างถูกเชื่อมโยงกลับไปที่มาร์คบาร์เทนเดอร์หนุ่มจนทำให้รู้ว่าเขาคือคนที่จัดฉากก่อเหตุอาชญากรรมโดยเลียนแบบพลังของเธอมาร์คเคยเป็นนักพันธุศาสตร์ไครโอมือดีที่ชื่นชมพลังของฟรอสจนตอนนี้เขาสามารถสร้างพลังน้ำแข็งจากอุปกรณ์ที่ขโมยมาและเข้าจัดการกับฟรอสฝีมือของทั้งคู่สูสีกันมากแต่สิ่งหนึ่งที่มาร์คไม่มีคือ Frost Healing การรักษาตัวเองทำให้มาร์คบาดเจ็บและตอนนี้กรมตำรวจก็ได้ยกทีมสวาทมาจับฟรอสและคราวนี้ฟรอสเลือกที่จะไม่หนีแม้จะมีโอกาส และเธอจะขอพิสูจน์ต่อหน้าทุกคนว่าเธอเปลี่ยนไปแล้วจึงยอมมอบตัววันรุ่งขึ้นในชั้นศาลการพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นซีซิลกล่าวเปิดว่าฟรอสเคยก่อเหตุอาชญากรรมจริงแต่นั่นมันในอดีตเธอเปลี่ยนไปตอนนี้เธอได้ทำงานร่วมกับแฟลชฮีโร่ของเมืองเราแต่ทนายความฝั่งตรงข้ามคิดว่ามันคือความผิดก็คือความผิดต้องชดใช้ด้วยกฎหมาย และเสนอว่าจะใช้การลงโทษโดยใช้ยาลบพลังของเธอ เมื่อพักเบรกทีมแฟลชได้พูดคุยกัน หากฟรอสที่เกิดมาจากเซลล์เมตาของเคทลิน การลบพลังนั้นมันอาจส่งผลทำให้เธอตาย เคทลิน ซิสโก้ และอเล็กาจึงเกิดความคิดบางอย่าง และเลือกที่จะพยายามขุดคุยเรื่องสกปรกของคริสตินเพื่อใช้ต่อรอง แต่ฟรอส ซีซิล และโจไม่คิดอย่างนั้น และจะใช้กฎหมายสู้จนถึงที่สุด ทางแบรี่และสปีดฟอร์สได้ออกตามหาเมตาไอโซโทปอย่างฟลูเอซ่าจนไปถึงเมืองครีสโตน และได้ไปพบกับอเล็กซ่า คนที่คาดการว่าคือฟูเอซ่าร่างปกติ แบรี่พยายามเกลี้ยกล่อม แต่สปีดฟอร์สที่เห็นได้ชัดว่าอเล็กซ่านั้นไม่ยอมไปกับพวกเขาแน่ๆ จึงได้ให้โอวาทไปหนึ่งบท แต่เธอก็ไม่ยอมอยู่ดี คราวนี้แบรี่จึงมาในนามเดอะแฟลชทำให้เธอเปิดอกและพูดคุยกับเขาว่าเธอนั้นกลัวมากจริงๆ เพราะในบางครั้งเธอเองก็หมดสติไปและกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด แบรี่จึงอาสาและจะหาทางช่วยทำให้เธอเชื่อใจและมาสตาร์แลบกับเขา ตัดมาที่ชั้นศาลการพิจารณาคดีอีกรอบได้เริ่มต้นขึ้น โจได้ขึ้นให้การหากจะตัดสินจากสิ่งที่เธอเคยทำและการที่เธอคอยปกป้องเมืองและคอยช่วยเหลือชาวเมืองต่อสู้กับภัยร้ายนับครั้งไม่ถ้วน การที่จะลบพลังของเธอนั้นมันคือความยุติธรรมจริงๆเหรอ ขณะนั้นเองฝั่งของคริสตินก็ได้มีข้อมูลใหม่ ว่าตัวยาที่ใช้ในการลบพลังนั้นถูกให้อยู่ในสภาพที่ใช้การไม่ได้ และพบว่ามีการแฮ็กกล้องวงจรปิดของสถานีตำรวจ เคทลินที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้ยอมรับทำให้สถานการณ์ตอนนี้ฝ่ายของฟรอสสูญเสียความเชื่อใจในการพิจารณาคดี และต้องรอรอบต่อไป ทางฟรอสและคริสตินได้มีโอกาสพูดคุยกันทำไมคริสตินถึงเกลียดเธอมากขนาดนี้ คริสตินกล่าว ครั้งหนึ่งเธอเคยทำผิดพลาดทำให้ลูกน้องในทีมตายเพราะเชื่อใจเมตาฮิวแมนที่อ้างตนว่าเป็นฮีโร่ เธอจึงเกลียดพวกอาชญากรและจะจับฟรอสและลบพลัง มันจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ของกฎหมายที่ใช้ปราบปรามผู้กระทำผิด ฟรอสได้ขึ้นให้การครั้งสุดท้าย ไม่ว่าใครจะมองเธออย่างไร แต่เธอรู้ตัวเองดีว่าเธอเคยทำผิดพลาด และขอให้ศาลพิจารณา ว่าเธอจะยอมรับโทษตลอดชีวิตแทนการรับยารักษาทำให้คริสตินไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากยอมรับและเก็บข้าวเก็บของเพื่อออกจากเมือง ทาง Star Lab อเล็กซาได้ทำการตรวจสอบร่างกายเพื่อหาทางรักษา แต่ทว่า Speed Force เกิดอาการคลุ้มคลั่งและโจมตีใส่เธอจนเสียชีวิต เพราะเธอคิดว่าการกำจัดพวกไอโซโทปนั้นดีกว่าการรักษา แบรี่ไม่เห็นด้วยจึงเกิดความแตกหักระหว่างพวกเขา ทีมแฟลชได้วิเคราะห์ถึงพลังไอโซโทปที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันกับที่แบรี่ได้รับพลัง นอกจาก Speed Force ที่จะได้ถือกำเนิดใหม่ ยังมีรูปแบบพลังงานอีก 3 แบบได้กระจายออกไป นั่นคือพลังของอเล็กซา ดีลอน และไซ เท่ากับว่าคนที่สร้างพลังเหล่านี้ก็คือแบรี่และไอริส แบรี่คิดแผนการที่จะไม่ให้มีพวกฟรอสเกิดใหม่ และจะย้อนเวลากลับไปในวันนั้นเพื่อให้ไม่เกิดพวกเขาเหล่านี้ แต่นั่นก็ทำให้เกิดข้อกังขา หากเขาทำแบบนั้น มันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อสมดุลของพลัง แบรี่จะสูญเสียความเร็ว Speed Force อาจได้รับผลกระทบนี้ แต่แบรี่พร้อมที่จะสูญเสียทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ดีกว่านี้ พวกคนที่ได้รับพลังในวันนั้น เขาอาจจะเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่โดนพลังที่พวกเราสร้างครอบงำ เพื่อไม่ให้สิ่งที่แบรี่ทำส่งผลกระทบต่อไทม์ไลน์ เขาจึงพาดร.เวลมาช่วยในภารกิจนี้ พวกเขาได้เดินทางไปในวันนั้น วันที่กำเนิดอนุภาคไอโซโทป แบรี่กำลังที่จะทำและทุกอย่างกำลังจะสำเร็จ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปในทางที่มันควรจะเป็น และกลับมาปัจจุบัน และด้วยพลังไอโซโทปที่ตอนนี้มันเกิดจากแบรี่และไอริส เมื่อพวกเขาประสานมือกันจึงเกิดปาฏิหาริย์อเล็กซ่าได้ฟื้นคืนจากความตาย และทางสปีดฟอร์สที่คลุ้มคลั่งก็ได้ไปพบกับดีลอน และชวนเขาไปกำจัดแบรี่ผู้ที่สร้างเราขึ้นมา อีกด้านทีมแฟลชก็ได้ฝึกอเล็กซ่าในการควบคุมพลังของเธอ แม้จะเกิดปัญหามากมาย แต่สุดท้ายเธอก็ทำสำเร็จ และได้ไปพูดเกลี้ยกล่อมสายมาร่วมทีมด้วยอีกคน ทันใดนั้นสปีดฟอร์สและดีลอนก็ได้โผล่มา และได้ดูดพลังของอเล็กซ่าไซและไอริสจนเสียชีวิต และได้จากไป แต่หารู้ไม่สิ่งที่สปีดฟอร์สและดีลอนเห็นนั้นมันเป็นเพียงภาพหลอนที่ไซสร้างขึ้นเพื่อช่วยทุกคน ทางโจคริสตินยังไม่จบกับเมตาฮิวแมนในเมืองนี้ เธอคิดว่าโจไม่เด็ดขาดพอที่จะกำจัดเมตาฮิวแมน และเธอจึงเกิดข้อสงสัยมากมายในตัวของเขา และได้ฝ่าฝืนคำสั่งใช้ลูกกระสุนยาลบพลังมาใช้ในกรมตำรวจ ทั้งที่ทางการยังไม่อนุมัติ ทำให้โจไม่พอใจเป็นอย่างมาก และได้ทิ้งตราตำรวจ และให้คริสตินบอกเป็นนัยๆว่า เธออยากทำอะไรก็ทำ เขาจะไม่ขอมีส่วนรู้เห็นด้วย เพราะเขาจะขออยู่ข้างเดียวกับความยุติธรรม ทางทีมแฟลชได้ประชุมกันว่าตอนนี้ Speed Force ต้องการฆ่าอเล็กซ่าไซส์ อาจต้องพาพวกเขาไปในซ่อนที่ Speed Force ไปไม่ได้ นั่นคือ Dead Zone ช่วงเวลาที่ Speed Force ตาย ระหว่างนี้แบรี่ก็ไปพูดเกลี้ยกล่อมดีลอนให้มาเป็นพวกและร่วมทีม แต่ดีลอนรู้ดีว่ามีทางเดียวที่พวกเขาจะปลอดภัย คือการฆ่า Speed Force ทางด้าน Dead Zone อเล็กซ่ากับไซส์ก็ได้หนีออกมาเพื่อที่จะโค่น Speed Force ทีมแฟลชที่รู้เรื่องว่าพวกเขาจะไม่ยอม Speed Force อีกต่อไป จึงได้ปลุกพลังใจและปรับความเข้าใจกันเผชิญหน้ากับ Speed Force พวกเขาทั้งหมดถูกดึงเข้าไปยังโลกของเธอที่ซึ่งเธอมีพลังมากที่สุด ณ โลกปกติอนุภาคไอโซโทปทั้ง 4 ได้รวมตัวกันและกลายเป็นพายุ ทีมแฟลชวิเคราะห์ว่าหากอนุภาคเหล่านี้มันถึงจุดสูงสุดมันจะระเบิด พวกเขามีเวลาไม่ถึง 3 นาทีก่อนที่ทุกสิ่งจะถูกทำลาย และพวกเขาก็ออกจาก Speed Force แบร์รี่ไปยังพายุไอโซโทป ส่วน Force อีก 3 ก็สู้กับ Speed Force และดีลอนก็ได้ใช้พลังร่วมกับไซและเล็กซ่าเข้าไปในจิตของ Speed Force จนเธออ่อนพลังลงและเริ่มกลับมาเป็นตัวของตัวเอง และร่วมมือกับ Force ที่เหลือในการหยุดพายุไอโซโทป โดยการส่งพลังอนุภาคของตัวเองไปให้แบร์รี่จนสามารถหยุดความวินาศลงได้ เมื่อทุกอย่างจบลง Speed Force ดีลอน อเล็กซ่า และไซก็ได้ตัดสินใจเข้าไปอาศัยในเดดโซน ที่ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งการเริ่มต้นใหม่ และพวกเขาจะขยายขอบเขตพลังเพื่อส่งไปทั่วทุกพหุจักรวาล